สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 15 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 3 นะคะ คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคายค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองสนุกๆ ถ้าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะทดลองในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า
Dictionary Bible
สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ มีภาชนะ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำเปล่า ที่เย็บกระดาษ แล้วก็หลอดค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้หาได้ง่ายๆในบ้าน ถ้าคนไหนอยากจะทำการทดลองร่วมกันก็ไปหยิบอุปกรณ์มาทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเทน้ำเปล่าลงในภาชนะใบที่ 1 ค่ะ ส่วนภาชนะใบที่ 2 นะคะ จะเป็นน้ำเปล่าผสมกับน้ำยาล้างจานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพับหลอดกันเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถพับเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากที่ได้รูปทรงแล้วนะคะ เราก็จะเย็บด้วยที่เย็บกระดาษค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จุ่มอุปกรณ์ลงไปน้ำเปล่ากันเลยค่ะ เป่าได้เลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่เกิดฟอง
ไหนลองไหน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันต้องสามซ้ำนะครับ
แล้วเราลองจุ่มในน้ำที่ผสมกับน้ำยาล้างจานดูค่ะ เริ่มเป่าเลย
แรงไปนะครับ
ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ เกิดฟองกันไหม
เกิดครับ
เกิดค่ะ
สุดยอดมากเลยว้าว
แล้วมันมีหลักการเกิดยังไงคะ
Impossible แล้วทำไมเราจุ่มในน้ำเปล่าแล้วไม่เกิดฟองอะครับ แต่ทำไมเราพอจุ่มใน ไอ้ตัวเนี้ยครับ มันเกิดฟองอะครับ
เพราะน้ำมีแรงตึงผิวค่ะ ที่จะยึดผิวหน้าของน้ำไว้ทำให้ไม่เกิดฟองค่ะ แต่พอเราใส่น้ำสบู่ น้ำยาล้างจานหรือว่าแชมพูลงไปนะคะ จะช่วยลดแรงตึงผิวระหว่างสารนั้นๆค่ะทำให้เกิดเป็นฟองสบู่ขึ้นค่ะ
ว้าว แล้วสีที่เกิดจากฟองอะค่ะมาจากอะไรใช่สารเคมีในฟองสบู่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ซึ่งสีที่เราเห็นเจ็ดสีนะครับหรือว่าสีสายรุ้งนะครับก็เกิดจากคล้ายๆกับสายรุ้งที่เกิดตอนหลังฝนตกนะครับผมก็เกิดจากแสงสีขาวที่เราเห็นทั่วไปในบรรยากาศนะครับผมเมื่อเกิดการหักเหหรือว่าแสงตัวเนี้ยเข้าสู่ตัวกลางก็คือตัวฟองสบู่อะครับผมจะเกิดการหักเหของแสงนะครับแล้วก็กระเจิงมาเป็นแสงสีที่เราเห็นในเมื่อกี้อะครับผม
แบบนี้นี่เองค่ะ
ว้า
สวยปะล่ะสวยปะล่ะ
ว
หลังจากที่จบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปลองทำได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย